ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คุณจะเป็นนายตัวเองไปตลอดชีวิต หลายคนตั้งเป้าหมายว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในชีวิต แต่รู้ไหมว่ากว่าจะไปถึงเป้าหมายได้ คุณต้องมีวินัยมากแค่ไหน ถ้าคุณเป็นนายของตัวเองได้ ผมเชื่อว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง คุณจะร่ำรวยและไม่อดอย่างแน่นอน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีควบคุมอารมณ์ตัวเอง จนหลายคนเอาไปใช้ และได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากันนักต่อนักแล้ว ไปฟังกันครับ การควบคุมอารมณ์เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานความสัมพันธ์หรือชีวิตส่วนตัว เมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้ เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขในชีวิตมากขึ้น 1. อยู่เงียบๆก็แข็งแกร่งได้ ความเหงาไม่ได้แย่เสมอไปมันช่วยให้เราคิดทบทวนตัวเองและเติบโต การอยู่คนเดียวบ้างก็ดีนะ หลายคนมองว่าความเหงาเป็นศัตรูตัวร้าย เป็นความรู้สึกที่ต้องหลีกหนี แต่แท้จริงแล้วความเหงาอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราก็เป็นได้ ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ เราจะได้มีโอกาสทบทวนตัวเอง มองลึกลงไปในจิตใจ และค้นพบความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ลองนึกภาพนักกีฬาที่กำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก เขาอาจต้องใช้เวลาอยู่คนเดียวฝึกฝนทักษะซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงของตัวเองเสียงของความมุ่งมั่นเสียงของความปรารถนาที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด และในที่สุดเขาก็กลายเป็นผู้ชนะ เช่นเดียวกับศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกพวกเขาต้องการความสงบ เพื่อให้จินตนาการโลดแล่นปล่อย ให้ความคิดสร้างสรรค์ไหลออกมาอย่างอิสระในความเงียบนั้นพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบของแรงบันดาลใจ และสร้างสรรค์ผลงานที่งดงาม การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากโลกภายนอก แต่เป็นการสร้างพื้นที่ส่วนตัว เพื่อให้เราได้พักผ่อนเติมพลัง และค้นพบตัวเองการอยู่กับตัวเองบ้าง จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ และอะไรคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุง ภาพตัวเองตอนเด็กๆ เวลาที่อยากเล่นสนุก แต่ไม่มีใครเล่นด้วยเราก็อาจจะรู้สึกเหงาๆใช่ไหม แต่พอโตขึ้นเราจะเริ่มเข้าใจว่าความเหงาไม่ได้แย่เสมอไปบางทีมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้อยู่กับตัวเองจริงๆ เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายไปหมดเสียงโทรศัพท์ดังเสียงคนคุยกันเสียงรถราบนท้องถนนมันทำให้เราสับสน จนบางทีก็ลืมไปว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ช่วงเวลาแบบนี้แหละที่เราต้องการความเงียบ ลองนึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวทะเลคนเดียว เรานั่งมองคลื่นซัดเข้าฝั่งฟังเสียงลมพัดมันทำให้เรารู้สึกสงบรู้สึกว่าตัวเองได้พักผ่อนจริงๆ หรือบางทีเราอาจจะแค่อยากนั่งอ่านหนังสือเงียบๆในห้องนอนปิดโทรศัพท์ปิดทุกอย่างแล้ว จมไปกับโลกของหนังสือ ช่วงเวลาเหล่านั้นแหละที่เราจะได้ทบทวนตัวเอง เราจะได้คิดว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง และเราจะทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้างเราจะได้ฟังเสียงของตัวเอง เสียงที่ดังมาจากข้างในเสียงที่บอกว่าเราต้องการอะไรจริงๆ บางคนอาจจะกลัวความเงียบกลัวที่จะอยู่คนเดียว แต่จริงๆ แล้วมันคือช่วงเวลาที่เราจะได้เติมพลังให้กับตัวเองเราจะได้พักผ่อนจากความวุ่นวายเติมพลังให้กับจิตใจและร่างกาย ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง อาจจะเป็นแค่ 10-15 นาที ต่อวันปิดทุกอย่างแล้ว นั่งเงียบๆหายใจเข้าออกลึกๆ หรืออาจจะเดินเล่นในสวนสาธารณะคนเดียวปล่อยให้ความคิดล่องลอยไป เชื่อเถอะว่าความเงียบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมันคือช่วงเวลาที่เราจะได้ค้นพบตัวเอง และสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง อาจจะเป็นการเดินเล่นในสวนอ่านหนังสือเงียบๆ หรือนั่งสมาธิในความเงียบนั้น เราจะได้ยินเสียงของตัวเองเสียงที่ดังกว่าเสียงของโลกภายนอก และค้นพบความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา 2. โกรธแล้วพัง ความโกรธไม่ได้ช่วยอะไรมี แต่ทำให้เราตัดสินใจแย่ๆ คุมอารมณ์ตัวเองให้ได้แล้วจะรู้ว่าอิสระที่แท้จริงเป็นยังไง เคยไหมเวลาที่เราโกรธจนหน้ามืดตามัวพูดอะไรออกไป โดยไม่คิดทำอะไรลงไป โดยไม่ยั้งคิดแล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปความโกรธมันเหมือนไฟที่เผาผลาญทุกอย่างรอบตัวเราทั้งความสัมพันธ์การงาน และความสุขในชีวิต ลองนึกภาพนักกีฬาที่กำลังแข่งขัน เขาอาจจะรู้สึกโกรธที่ตัวเองเล่นพลาด หรือโกรธคู่แข่งที่เล่นไม่แฟร์แต่ถ้าเขาปล่อยให้ความโกรธครอบงำเขาก็จะเสียสมาธิเล่นแย่ลง และอาจจะแพ้ในที่สุด แต่ถ้าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้เขาจะกลับมามีสติโฟกัสกับเกม และมีโอกาสที่จะชนะมากขึ้น หรือลองนึกถึงคนสองคนที่ทะเลาะกันถ้าทั้งคู่ปล่อยให้ความโกรธนำทางพวกเขาจะพูดจาทำร้ายกันจนความสัมพันธ์พังทลาย แต่ถ้าพวกเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้พวกเขาจะพูดคุยกันด้วยเหตุผลหาทางออกร่วมกัน และรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ ความโกรธไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงการควบคุมอารมณ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทักษะที่สำคัญที่เราต้องฝึกฝนมันคือการที่เราไม่ปล่อยให้ความรู้สึกมาควบคุมการกระทำของเรา แต่เราจะเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีสติ การควบคุมอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเก็บกดความรู้สึก แต่เป็นการที่เราเรียนรู้ที่จะจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างเหมาะสม เมื่อเรารู้สึกโกรธเราอาจจะลองหายใจลึกๆนับ1 ถึง 10 หรือเดินออกไปจากสถานการณ์นั้นสักพักเพื่อให้ตัวเองสงบลงแล้ว ค่อยกลับมาคิดทบทวนว่า เราจะจัดการกับปัญหานั้นได้อย่างไร เวลาที่ใครมาพูดจาขัดหู หรือทำอะไรที่เราไม่ชอบแล้ว เราก็ปรี๊ดแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้พูดจาเสียงดังทำหน้าบึ้งตึง หรือบางทีก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน และแต่ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธมันครอบงำบ่อยๆ ชีวิตเราก็คงจะวุ่นวายน่าดู ลองนึกภาพตัวเองตอนขับรถอยู่ดีๆ แล้ว มีคนมาปาดหน้าเราอาจจะรู้สึกโมโหอยากจะบีบแตรด่า หรือขับรถตามไปเอาเรื่องแต่ถ้าเราทำแบบนั้นมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือทะเลาะวิวาทกันได้ แต่ถ้าเราสูดหายใจลึกๆใจเย็นใจเย็นแล้ว ขับรถต่อไปเราก็จะปลอดภัย และไม่ต้องเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ หรือลองนึกถึงตอนที่เราทะเลาะกับแฟน หรือเพื่อนสนิท ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์มันพาไปเราก็จะพูดจาทำร้ายกัน จนความสัมพันธ์มันร้าวฉาน แต่ถ้าเราใจเย็นใจเย็นฟังกันและกัน ด้วยเหตุผลเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นและแก้ไขปัญหาได้ ความโกรธมันเหมือนไฟ ถ้าเราไม่ควบคุมมันมันก็จะเผาผลาญทุกอย่างรอบตัวเราทั้งความสัมพันธ์การงาน และความสุขในชีวิต แต่ถ้าเราควบคุมมันได้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้เวลาและการฝึกฝน แต่ถ้าเราตั้งใจเราก็ทำได้ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง อาจจะนั่งสมาธิฟังเพลง หรือออกกำลังกาย เพื่อให้ตัวเองสงบลงเมื่อเรารู้สึกโกรธลองสูดหายใจลึกๆนับ1ถึง10หรือเดินออกไปจากสถานการณ์นั้นสักพักเพื่อให้ตัวเองใจเย็นลง จำไว้ว่าคนเก่ง ไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือคนที่ควบคุมอารมณ์ ได้เมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ และมีความสุขมากขึ้น การควบคุมอารมณ์คืออิสระที่แท้จริง อิสระจากการเป็นทาสของความรู้สึก เมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขในชีวิตมากขึ้น 3. ล้มแล้วลุก ทุกครั้งที่พลาดเราได้เรียนรู้คนสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่เป็นคนที่เอาความผิดพลาดมาแก้ไข ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยล้มเหลวความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญ คือเราเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดเหล่านั้น และเราลุกขึ้นมาอีกครั้งได้อย่างไร ลองนึกภาพเด็กที่กำลังหัดเดินเขาอาจจะล้มลงหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้เขาลุกขึ้นมาใหม่พยายามอีกครั้ง และในที่สุดเขาก็เดินได้สำเร็จเช่นเดียวกับนักกีฬาที่ฝึกซ้อมอย่างหนักเขาอาจจะพลาดในการแข่งขันหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยท้อแท้ เขานำความผิดพลาดมาวิเคราะห์ปรับปรุง และพัฒนาตัวเองจนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ คนสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่เป็นคนที่มองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเติบโตพวกเขารู้ว่าทุกครั้งที่ล้มลงพวกเขาจะได้บทเรียนล้ำค่าที่จะช่วยให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้น และประสบความสำเร็จมากขึ้น ลองนึกถึงนักธุรกิจที่เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเขาอาจจะล้มเหลวในธุรกิจแรก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขานำความผิดพลาดมาวิเคราะห์เรียนรู้ และเริ่มต้นธุรกิจใหม่ จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หรือลองนึกถึงนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลอง เขาอาจจะทำการทดลองผิดพลาดหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่ท้อแท้ เขานำความผิดพลาดมาวิเคราะห์แก้ไข และทำการทดลองใหม่ จนในที่สุดเขาก็ค้นพบความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อโลก ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเติบโต จงอย่ากลัวที่จะล้มเหลว จงมองความผิดพลาดเป็นบทเรียนจงลุกขึ้นมาใหม่ และจงก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น และความเชื่อมั่นในตัวเอง เคยไหมเวลาที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างแต่สุดท้ายก็พลาดไม่เป็นไปตามที่เราหวังไว้บางที ก็รู้สึกท้อแท้ไม่อยากทำอะไรต่อแล้ว แต่จริงๆ แล้วความผิดพลาดมันคือครูที่ดีที่สุดของเราเลยนะ ลองนึกถึงตอนที่เราหัดขี่จักรยานตอนแรก ๆ เราอาจจะล้มแล้วล้มอีก แต่เราก็ไม่ยอมแพ้เราพยายามต่อไปจนในที่สุดเราก็ขี่จักรยานได้คล่องแคล่ว หรือตอนที่เราหัดทำอาหารเมนูแรก ๆ อาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่เราก็ปรับปรุงสูตรลองทำใหม่ จนในที่สุดเราก็ทำอาหารอร่อยๆ
ได้
คนสำเร็จหลายๆ คนก็เคยล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้น และแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนปรับปรุงตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ อย่างเช่นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทำก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยในช่วงแรกๆลูกค้าบ่นแล้วบ่นอีก แต่เขาไม่ยอมท้อแท้เขาปรับปรุงสูตรลองผิดลองถูกจนในที่สุดก๋วยเตี๋ยวของเขาก็อร่อยลูกค้าติดใจจนร้านขายดีเป็นเทน้ำเทท่า หรืออย่างเช่นนักเขียนที่เขียนนิยายเรื่องแรกแล้วไม่ประสบความสำเร็จสำนักพิมพ์ไม่รับตีพิมพ์ แต่เขาไม่ยอมแพ้เขาเขียนนิยายเรื่องใหม่ปรับปรุงสำนวนปรับปรุงเนื้อหา จนในที่สุดนิยายของเขาก็โด่งดังได้รับรางวัลมากมาย ความผิดพลาดมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตไม่มีใครที่ไม่เคยพลาดหรอก สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้นแล้วเราลุกขึ้นมาได้ไหม อย่ากลัวที่จะพลาดอย่ากลัวที่จะล้มจงมองความผิดพลาดเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตแล้วเราจะพบว่าชีวิตเรามันปังกว่าที่เราคิดเยอะเลย จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากจำนวนครั้งที่เราล้มแต่จากจำนวนครั้งที่เราลุกขึ้น 4. ใจสงบสุขกว่า อย่ามัวแต่หาเรื่องให้ตัวเองหงุดหงิดลองมองหาความสุขจากข้างในฝึกใจให้สงบความสุขไม่ได้อยู่ที่คนอื่นแต่อยู่ที่เรามองโลก ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งขันเรามักจะมองหาความสุขจากสิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นวัตถุเงินทองหรือการยอมรับจากผู้อื่นแต่ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านี้เลยมันมาจากภายในจิตใจของเราเอง ลองนึกภาพคนที่ร่ำรวยเงินทองมีชื่อเสียงโด่งดังแต่กลับไม่มีความสุขเพราะเขายังคงรู้สึกขาดแคลนไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี หรือลองนึกถึงคนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจคนอื่นแต่กลับรู้สึกเหนื่อยล้า และไม่มีความสุขเพราะเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ความสุขที่แท้จริงคือความสงบภายในคือการที่เรายอมรับตัวเองเข้าใจตัวเองและพอใจในสิ่งที่เรามีมันคือการที่เรามองโลกในแง่ดีมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆน้อยๆและมีความสุขกับปัจจุบัน ลองนึกถึงคนที่เดินเล่นในสวนสาธารณะมองดูดอกไม้ใบไม้ และฟังเสียงนกร้องเขารู้สึกสงบ และมีความสุขกับธรรมชาติรอบตัวหรือลองนึกถึงคนที่นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกเขารู้สึกผ่อนคลายและสงบจากภายในการฝึกใจให้สงบไม่ใช่เรื่องยากเราสามารถทำได้โดยการฝึกสมาธิการทำกิจกรรมที่ชอบหรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเมื่อจิตใจเราสงบเราจะมองเห็นความสุขที่อยู่รอบตัวเรา และเราจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นเคยไหมที่เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีความสุขซื้อของแพงๆไปเที่ยวหรูๆหรือพยายามทำให้คนอื่นชอบแต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไปสักอย่างนั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังวิ่งตามหาความสุขจากข้างนอกไงล่ะ ลองนึกถึงตอนที่เราไปเดินเล่นในสวนสาธารณะมองดูต้นไม้ใบหญ้าฟังเสียงนกร้องเราอาจจะรู้สึกสงบรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรือตอนที่เรานั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือเล่มโปรดในวันหยุดเราอาจจะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกว่าตัวเองได้พักผ่อนจริงๆความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ของแพงๆหรือชื่อเสียงเงินทองหรอกมันอยู่ที่ใจของเราเองต่างหากถ้าใจเราสงบเราก็จะมองเห็นความสุขที่อยู่รอบตัวเราได้ง่ายขึ้น บางทีเราอาจจะแค่ต้องหยุดแล้วมองสิ่งรอบตัวให้ดีๆ ลองสังเกตสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเคยมองข้ามเช่นรอยยิ้มของคนที่เราคุยด้วยแสงแดดยามเช้า หรือเสียงหัวเราะของเด็กๆ หรือบางทีเราอาจจะต้องหันกลับมามองตัวเองบ้างลองถามตัวเองว่า เราต้องการอะไรจริง ๆ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ แล้วลองทำสิ่งนั้นดู การฝึกใจให้สงบมันก็เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อ และต้องทำบ่อยๆ ถึงจะแข็งแรงลองหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง อาจจะนั่งสมาธิฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ชอบเมื่อใจเราสงบเราก็จะมองเห็นความสุขที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ง่ายขึ้น จำไว้ว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่มันอยู่ที่ระหว่างทาง นั่นแหละจงมีความสุขกับทุกช่วงเวลาของชีวิตแล้ว เราจะพบว่าชีวิตมันดีกว่าที่เราคิดเยอะเลย ความสุขไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของภายนอก แต่อยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่วิธีที่เรามองโลกจงฝึกใจให้สงบมองหาความสุขจากภายในแล้ว เราจะพบว่าชีวิตนั้นมีความสุขมากกว่าที่เราคิด 5. เริ่มที่ใจ อยากเปลี่ยนตัวเองต้องเริ่มจากข้างในก่อนเปลี่ยนจากข้างในแล้วข้างนอกจะดีขึ้นเอง หลายครั้งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวตัวเอง อยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่เรามักจะมองหาการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกเช่นเปลี่ยนงานเปลี่ยนคู่ครอง หรือซื้อของใหม่ๆ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราเอง ลองนึกภาพต้นไม้ที่ต้องการเติบโตให้แข็งแรงถ้าเราดูแลแต่ใบและกิ่งก้าน แต่ไม่ดูแลรากต้นไม้ก็จะไม่แข็งแรง และอาจจะตายในที่สุดเช่นเดียวกับชีวิตของเราถ้าเราดูแล แต่สิ่งภายนอกแต่ไม่ดูแลจิตใจของเราเราก็จะไม่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่ การเปลี่ยนแปลงจากภายในเริ่มต้นจากการที่เราเข้าใจตัวเองยอมรับตัวเอง และรักตัวเองเมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเรามีจุดแข็ง และจุดอ่อนอะไรเราก็จะสามารถวางแผนและลงมือทำได้อย่างถูกต้อง ลองนึกถึงคนที่ต้องการลดน้ำหนักเขาอาจจะเริ่มต้นจากการควบคุมอาหาร และออกกำลังกายแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงความคิด และพฤติกรรมของตัวเองเขาก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในระยะยาว แต่ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมของตัวเองเขาก็จะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืน หรือลองนึกถึงคนที่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่น เขาอาจจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจคนอื่น แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมของตัวเองเขาก็อาจจะไม่ได้รับความรัก และความเคารพจากคนอื่น แต่ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมของตัวเองเขาก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ การเปลี่ยนแปลงจากภายในไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอน เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในเราจะมีความสุขมากขึ้นมั่นใจมากขึ้น และประสบความสำเร็จมากขึ้น เคยไหมที่เราอยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากจะให้ชีวิตดีขึ้น แต่เราก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีบางคนก็ไปซื้อของใหม่ๆ บางคนก็ไปทำศัลยกรรมบางคนก็เปลี่ยนแฟน แต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เปลี่ยนไปจริง ๆ นั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังพยายามเปลี่ยน ข้างนอกไงล่ะ แต่จริง ๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมันต้องเริ่มจากข้างใน ลองนึกถึงตอนที่เราอยากจะลดน้ำหนัก ถ้าเราแค่ไปซื้ออาหารเสริม หรือไปเข้าคอร์สลดน้ำหนัก แต่เราไม่เปลี่ยนนิสัยการกิน ไม่เปลี่ยนนิสัยการออกกำลังกายสุดท้าย เราก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิม หรือตอนที่เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่น ถ้าเราแค่พยายามเอาใจคนอื่น หรือพยายามทำทุกอย่างให้คนอื่นชอบ แต่เราไม่เข้าใจตัวเองไม่รักตัวเองสุดท้าย เราก็จะไม่มีความสุข การเปลี่ยนแปลงจากข้างในมันคือการที่เราเข้าใจตัวเอง รู้ว่าเราต้องการอะไรรู้ว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรแล้ว เราก็ลงมือทำเพื่อพัฒนาตัวเอง อย่างเช่นถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นเราก็อาจจะเริ่มจากการพูดคุยกับตัวเอง ในแง่บวกให้กำลังใจตัวเอง หรือฝึกพูดหน้ากระจก หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่ทำให้เราได้แสดงออก หรือถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นเราก็อาจจะเริ่มจากการฝึกสมาธิทำกิจกรรมที่ชอบ หรือใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงจากข้างในมันต้องใช้เวลา และความอดทน แต่ถ้าเราตั้งใจเราก็ทำได้เมื่อเราเปลี่ยนจากข้างในชีวิตข้างนอกของเราก็จะดีขึ้นเอง จำไว้ว่าตัวเองในวันนี้คือผลลัพธ์ของความคิดและการกระทำในอดีต ถ้าเราอยากจะมีตัวเองในอนาคตที่ดีขึ้นเราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ จงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในวันนี้มองหาความสุข และความสำเร็จจากภายในแล้ว เราจะพบว่าชีวิตนั้นดีขึ้นกว่าที่เราคิด 6. คุมอารมณ์สำเร็จ คุมอารมณ์ได้ก็ไม่พลาดแถมยังเก่งขึ้นด้วยปล่อยให้อารมณ์พาไปมีแต่เสียใจ เคยไหมเวลาที่เราปล่อยให้อารมณ์โกรธโมโหหรือเสียใจมาควบคุมชีวิตของเราเรามักจะพูดหรือทำอะไรที่ทำให้ตัวเองต้องมานั่งเสียใจภายหลังการควบคุมอารมณ์ จึงเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในชีวิต ลองนึกภาพนักธุรกิจที่กำลังเจรจาต่อรองหากเขาปล่อยให้อารมณ์โกรธหรือหงุดหงิดมาครอบงำเขาอาจจะพูดจาไม่ดี หรือตัดสินใจผิดพลาดทำให้เสียโอกาสทางธุรกิจไปแต่ถ้าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้เขาจะสามารถเจรจาต่อรองได้อย่างมีสติ และประสบความสำเร็จได้ หรือลองนึกถึงนักกีฬาที่กำลังแข่งขันหากเขาปล่อยให้อารมณ์ตื่นเต้น หรือประหม่ามาควบคุมเขาอาจจะเล่นผิดพลาด หรือเสียสมาธิทำให้แพ้ในการแข่งขัน แต่ถ้าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้เขาจะสามารถเล่นได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีโอกาสชนะมากขึ้น การควบคุมอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเก็บกดความรู้สึก แต่เป็นการที่เราเรียนรู้ที่จะจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างเหมาะสม เมื่อเรารู้สึกโกรธเราอาจจะลองหายใจลึกๆนับ1 ถึง 10 หรือเดินออกไปจากสถานการณ์นั้นสักพักเพื่อให้ตัวเองสงบลงแล้ว ค่อยกลับมาคิดทบทวนว่า เราจะจัดการกับปัญหานั้นได้อย่างไร การควบคุมอารมณ์เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานความสัมพันธ์ หรือชีวิตส่วนตัวเมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขในชีวิตมากขึ้น หรือลองนึกถึงตอนที่เราทำงานแล้วเจอลูกค้า หรือเพื่อนร่วมงานที่พูดจาไม่ดีถ้าเราปล่อยให้อารมณ์โกรธมันขึ้นเราก็จะพูดจาไม่ดีตอบทำให้สถานการณ์มันแย่ลง แต่ถ้าเราใจเย็นใจเย็นฟังเขาให้จบแล้ว ค่อยๆอธิบายด้วยเหตุผลเราก็จะแก้ไขปัญหาได้ดีกว่า การควบคุมอารมณ์มันเหมือนกับการขับรถถ้าเราขับรถด้วยความเร็วสูงไม่ระมัดระวัง เราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ถ้าเราขับรถด้วยความเร็วที่เหมาะสมมีสติเราก็จะถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้เวลาและการฝึกฝน แต่ถ้าเราตั้งใจเราก็ทำได้ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง อาจจะนั่งสมาธิฟังเพลง หรือออกกำลังกาย เพื่อให้ตัวเองสงบลงเมื่อเรารู้สึกโกรธลองสูดหายใจลึกๆนับ1ถึง10หรือเดินออกไปจากสถานการณ์นั้นสักพักเพื่อให้ตัวเองใจเย็นลง จำไว้ว่าคนเก่ง ไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือคนที่ควบคุมอารมณ์ ได้เมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ และมีความสุขมากขึ้น จงฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ตั้งแต่วันนี้แล้ว เราจะพบว่าชีวิตนั้นดีขึ้นกว่าที่เราคิด